สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าพี่น้องสุขูสุคน วันนี้ก็สาวอื้อกับน้องใต้กะ มาขึ้นป่าหาหน่อไม้ไหลอีกแล้วจ้า มาเด้อจ้าบสุขูสุคน วันนี้มาส่งไม่รู้มันนี้ กะเวลากะ หกโมงครึ่งพี่น้องมาเช้าๆอิดว่าสิมากับ ฮะ เออเอาลูก อิดว่าสิมากับบ่าวเขียวพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเขียวเพิ่นเจ็บแอว เพิ่นพักเวียกมานี่ เลยให้เอาน้องก๊อฟแก๊บ สะอึ่งกับน้องต่ายก็ขึ้นมาหาหน่อไม้ไร่สองไม่รู้มานี่ มาได้จ้าหาหน่อไม้ไร่ในสะอึ่งเด้อ ไปเอาขึ้น ให้น้องต่ายเพิ่นฮักหน่อไม้พี่น้อง กระต้ากะ บ่ได้เอามาเอาแตะเป่าพี่น้อง น้องต่ายเอาหน่อไม้พี่น้อง หน่อยาวเลยหน่อยาว เดินหน่อยาวเติบเลย ตัดออกบ้องออก เออ นี่พี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ ได้แล้ว ได้เลยพี่น้อง คนกำลังขึ้นมาพี่น้อง เสียงอึกอักอึกอัก นี่จ้า เดี๋ยวพี่น้อง ถ้าแนมบ่เห็นปานใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อากาศมันมืดแห้งมันบ่สว่างคือตะก้อน ซึ่งกะมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ป่าหน่อไม้ไร่เอาฮักออกบ้องมันเนี่ย ไปพี่น้อง มาเห็นอีกแล้ว เดี๋ยวสองโน่ ให้น้องต่ายถือกระเป๋า ซึ่งเป็นคนฮัก ไอ้ใต้ อยู่กลางป่าสองไม่รู้ ปักไปกูเออตอนหน้าตัวกู ซึ่งกับน้องใต้ขึ้นมาสูงแล้วพี่น้อง เห็นบ่เฮือนคนหลังสีส้มๆบ่ขาวๆนั่นคือหนทางพี่น้องเห็นไหม หนทาง ขึ้นมาจอมละ แต่เวลายามขึ้นนี่ขึ้นง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เขาจับไม้จับตอกจับก่อนไม้ไหลขึ้นเลย แต่ว่าขาวลงนี่ ค่อนข้างสิ ยากแน่จักหน่อย มีอ่ะ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง มันมืดพี่น้องมันเลยไม่อยากเห็นหน่อไม้ปานใด พี่น้อง ซึ่งมาจุดสูงสุดเลยนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หมอก นั่นคือหมอกนะพี่น้องเอ้ย มันเป็นหมอกอยู่ ก็เลยว่ามันก็เลยค่อนข้างว่ามืดแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยยังเห็นหมอกอยู่ หมอกไอผามันออก หน่อไม้พี่น้อง แต่ว่า สังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันค่อนข้างสิมืด อากาศมืดแห้ง แต่บ่อยากเห็นหน่อไม้ปานใด ฝนตกสี่ห้ามื้อแต่ว่าขึ้นมาก็ยังบ่เห็นหน่อไม้ อาจจะแบบว่ามันมืดหลายเฮาแนมบ่เห็นหน่อไม้ ก็เลยคิดแบบว่า ย่านหน่อไม้บ่ออก นอนนี่นอน นอกบัวใหญ่ นอน้อย น้องใต้กำลังขึ้นเอาหน่อไม้พี่น้อง ฮักมาสิตัดเอาบ้องมัน เออ เก่งมากเลย เออ มันยาวแห้งแล้วบ่เอาใต้ปะมันใหญ่ซะ บ่บ่บ่เอาปะมันใหญ่ซะ นอนลงให้มันซ้อนกัน สำนึกปอกมันแกงเซฟเลยพี่น้องสำนึก เม็ดแล้วบ่ เห็นบ่ นี่นี่ในไม้นี่เออนี่ในข้างใบตอง ใต้ปดเกิดเลยนะ เออแหละเออในมือมันแหละจับมันในในป่าใบตองค่ะ เออ เออแหละเออ อืมได้แล้วพี่น้อง
แม่นอนอยู่
อืม นี่ก็เอาละ สองลูกโกนะมีอีกบ่ฮะ นี่ลงมานี่นี่หน่อไม้มาฮุบก่อน นี่พี่น้องหน่อไม้ แต่ว่าสิเอาค่อนข้างสิยากในจังหน่อย อึ๊บ อืม ได้แล้ว หน่อใหญ่เติบนะ แต่อันนี้ หน่อเดียวพี่น้อง เดี๋ยวไหม ตายบ่เห็น ถึกอันนั้นพี่น้อง ถึกหินบาด ตีน เลือดออกเลยเจ็บขนาดเลย โอ้ยปวดด้วยนี่ เลือดกำลัง เลือดกำลังไหลออก โอ้ยหินบาดตีนพี่น้องเอ้ย
ยังบาดเนี่ย
หิน เจ็บเลย ไหมนะ เอ๊ะ หักเอาแต่แต่ยอดมัน เอ๊ะ เบอร์หนึ่งหักมาหนึ่งถือโทรศัพท์เนาะ ได้เลยจ้า ไหมพี่น้อง ได้หน่อหนึ่ง จีดินมันอยากโอกพี่น้อง บานซื้อหน่อไม้คนอัน พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี ทางใด อยากกินมาแกงหน่อไม้มาได้เด้อ ก่อนั่นแหละก่อไม่เปาะพี่น้อง ไม่เปาะเห็ดบังขลามพี่น้อง หน่อน้อยพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วจ้า จ้านะก๊อฟ จ้าแน่ไหม เอาไหมนี่ คนบ่มีเรียกอันนี้ มาไหม ได้บหลายพี่น้องเออ มันบ่อ้อ นี่ก็เกิบมันตาย พายตะเกิบนะพี่น้อง นี่กระตุกน้ำ
น้ำยังไปกินซ้ำ
น้ำมันไม่ได้กินครับ เด้พี่น้องได้นี่แหละ อืม พี่น้องป้องไปเอ้ยได้เท่านี้แหละพี่น้อง ไปใช้ ไปใช้
บ่เห็น บ่เห็นอีพ่อบ่ครับ
ได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยสิแกงที่อย่างนี้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าคลิปนี้ก็เข้ามาสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
บ๊ายบาย
เต้นกระตอดน้อง